เศรษฐีให้เจ้าบ่าวเสร็จแล้ว ฝ่ายเจ้าบ่าวพร้อมหรือยัง ขอเสียงหน่อย ฝ่ายเจ้าสาวพร้อมหรือยัง ขอเสียงหน่อย ณ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์นะครับ ขอเชิญขบวนขันหมากเศรษฐีของเจ้าบ่าวเจ เดินทางแห่ขันหมากยกขันหมากไปบ้านเจ้าสาวเจ เอาไปเสียงที่หูเลย เฮ้ย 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 ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดสายโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 ฮัลโหล ฮัลโหล ขอตัวแทนผู้เก่งๆคน เนี่ยหนูเนี่ยหนูที่ถือพานเนี่ย หนูคนเนี้ยน่ารักน่ารักเนี่ยมา ถ้าการพูดเก่ง เจ้าบ่าวแห่มา ตอนนี้ ผมขอแปลงร่างไปเป็นฝ่ายเจ้าสาวตอนนี้ขบวนขันหมากเศรษฐีของเจ้าบ่าวมาถึงหน้าบ้านเจ้าสาวแล้วก็ขอสวัสดีครับท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีครับ ท่านเศรษฐีครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีท่านเศรษฐียกขบวนใหญ่โต ยาวเหยียดเลยมาจากไหนครับท่าน มาจากหมู่บ้านสลาลี ใช่ไหม มาจากหนำแดง วันนี้ท่านมาด้วยจุดประสงค์อะไรครับท่าน มาขอลูกสาวบ้านนี้ ท่านนำอะไรมาบ้างครับ นำมาเยอะแยะเลย ไม่ไม่ดั เหรอดังผมตัว ผมเสียงดังเอง วันนี้นำเงินมากองนำทองมาเกยนำเขยมาฝากนำขันหมากมาให้ ท่านเศรษฐีครับเรามาเจอสาวน้อยคนนี้ชื่ออะไรลูก น้องนโม น้องนโมสีทานเชิญนะครับจัดมาสวยงามปราณีตเป็นการให้เกียรติฝ่ายเจ้าบ่าวน้องนโมจะเชิญขันหมากเข้าบ้าน คุณย่ามาคุณย่า น้องนโมกับคุณย่าบอกว่าเชิญขันหมากเข้าบ้านค่ะ แล้วน้องก็ขวางไว้ต้องทำยังไงครับท่านเศรษฐี นั่นนี่ กี่คนครับท่านครับกี่คนกี่คนครับ สองคนสองซองมา ไปพักผ่อนได้ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวผมให้ขบวนขันหมากเข้าไปเก็บข้างในก่อนขันหมากเชียร์เจ้าบ่าวตรงนี้เข้าไปเก็บเหมือนเดิมครับตรงนี้เราก็ได้ภาพเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับที่ช่วยขนขันหมากออกไปเข้าขบวนตอนนี้ก็เอาไปเก็บก่อนไปไว้บนเวทีเหมือนเดิมก่อนเสร็จแล้วก็ออกมานะครับมาเชียร์ ให้กำลังใจกับเจ้าบ่าวต้นกล้วยอ้อยอยู่ข้างนี้ครับแอบตรงนี้ก่อนต้นกล้วยอ้อยญาติๆครับมาครับมาอยู่ข้างนี้กันครับหลบรถครับหลบฝนครับ ดีครับมาครับต่อครับตอนนี้เรามาเจอ ที่เขาเรียกว่าประตูเงินประตูทอง เรามาเจอประตูแรกประตูอะไรครับ
ประตูเงินค่ะ
ประตูเงินให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ
ยังไม่ได้ค่ะ
ทำยังไงครับ
ต้องมีเอาอะไรนะโชว์สเต็ปสักหนึ่งอัน เข้าไปข้างใน
โชว์สเต็ปก่อนเต้นอะไร
เอาอะไรก็ได้ที่แบบสามารถมัดใจเจ้าสาวได้อะค่ะ ได้ขอสักหนึ่งท่า แต่เอาก้อยค่ะ
ให้เต้นเต่างอย เจ้าบ่าวครับเต้นเต่างอยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาช่วยมาหนุ่มโคราชหนุ่มโคราชหนุ่มโคราชมาช่วยกัน เต่างอยตั้งนี้ตั้งท่าตั้งท่า ตั้งท่าเรื่อยๆเต่างอยเต่างอยไอ้เต่างอยเต่างอยไอ้เต่างอยเต่างอยไอ้เต่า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 เอ้าเต่าเอ้ยเต่าเอ้ยเต่าเอ้ยเต่าเต่าเต่าเอ้ยเด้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  พอใจไหมครับพอใจรับรองประตูเลยครับ อาจารย์เศรษฐีเข้าได้ไหมครับ ทำไงครับ
บอกรักเจ้าสาวดังๆ3 ครั้งค่ะ
วิดพื้น5 ที ให้วิดพื้นก่อนวิดพื้น5 ทีก่อนเดี๋ยวตัว เอ้ย เดี๋ยวไม่แสดงว่าวันนี้ไม่มีแรงเข้าหอเลย วิดพื้น5 ทีต้องไหว เตรียมตัว5 ทีเองโชว์หน่อยโอ้ยวันเอ๋ หนุ่มหนามแดงนี้แข็งแรง เตรียมตัววิดพื้น1 2 3 4 5พอใจไหมครับ พอใจไหมครับ ให้บอกรักเจ้าสาวสามภาษา บอกรักเจ้าสาวสามภาษา สามภาษาภาษาแรกภาษาไทยหนึ่งสองสาม
เจนะ
ภาษาที่สองภาษาอังกฤษ
I love you.
ภาษาที่สามเกาหลี ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำท่าด้วยหนึ่งสองเอามาไปหนึ่งสองสาม ถ่ายทันไหม ทันโอเค พอใจไหมครับแล้วสอง ต่อไปครับเรามาเจอประตูเพชรครับ ไปไหนนะ ตุ๊กแกตุ๊กแก